สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัว ในยาม Covid-19 นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้อง Covid-19 นะครับ ทุกช่วงทุกสถานการณ์ได้ แต่วันนี้ผมขอพูดถึงในยาม Covid-19 หน่อย เหตุผลเป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าหลายๆครอบครัวจะต้องถูกน็อกดาวน์และจะต้องมาอยู่บ้านเดียวกัน และจะต้องมาอยู่ในอยู่ในที่แคบๆร่วมกัน ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คนเราอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ยมันมันจะมีความอึดอัดเกิดขึ้น แล้วเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆที่แล้วผมเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสนั่งคุยกับภรรยาว่าโหโชคดีนะว่าบ้านเราเนี่ย เราความสัมพันธ์ดี พอเราอยู่ด้วยกันเราก็ไม่ค่อยอึดอัด แล้วเราก็แฮปปี้ที่เราได้อยู่ร่วมกันอยู่บ้านอยู่บ้านนอกถูกน็อกดาวน์ด้วยกัน แต่ผมก็นั่งคิดว่าแต่ถ้าหลายๆครอบครัวเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ดี พ่อแม่หรือสามีภรรยาหรือแฟนเนี่ยทะเลาะกันหงุดหงิดกันอารมณ์เสียใส่กันตลอดเวลาเขาจะอยู่ยังไง แล้วถ้าจบโควิดเนี่ยเขาจะไม่เลิกลาเขาจะไม่หย่าร้างกันเหรอ พอพูดเสร็จปุ๊บก็มีข่าวออกมาเลยครับวันนั้นครับพอคุยกับภรรยาเรื่องนี้เสร็จปุ๊บข่าวออกมาเลยนะครับว่าเนี่ยครับ divorce case rise in China as couple spend too much time together during coronavirus home quarantine แปลง่ายๆเป็นภาษาไทยคือหลังจากที่ถูกปิดหรือชัดล็อกดาวน์ประเทศแล้วเนี่ยพอเปิดประเทศมานะครับปรากฏอัตราการหย่าร้างของคนจีนคนในประเทศจีนพุ่งสูงขึ้นอย่างเป็นประวัติการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เหตุผลเป็นเพราะอะไรเพราะเวลาคนเราอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ยมันมันมีความอึดอัดกัน ฉะนั้นวันนี้เราถ้าครอบครัวไหนจะต้อง ถูกน็อกดาวน์อยู่ร่วมกันแล้วไม่อยากที่จะเกลียดกันนะครับคุณต้องตั้งใจฟังคลิปนี้เลยคลิปนี้จะมีสิบวิธีที่จะมาช่วยแก้ปัญหาความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ยิ่งยามในยามโคโรนาไวรัสด้วยนะครับเคล็ดลับข้อที่หนึ่งเลยนะครับผมอันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากเราและคนในครอบครัวเรานะครับจะต้องคุยกันและต้องร่วมกันสัญญาว่า จากวันนี้ต่อไป เราจะส่งแต่พลังบวกให้กันและกันนะคำว่าส่งพลังบวกแปลว่าอะไรครับก็คือส่งเอาง่ายๆเลยส่งพลังบวกคือส่งสิ่งความรู้สึกหรือสิ่งดีๆให้กับกันและกันอย่าส่งคำพูดร้ายๆอย่าส่งคำพูดแย่ๆออกไปยกตัวอย่างเช่นนะครับเจอหน้ากันทุกเช้าส่งรอยยิ้มให้กันนะครับกอดกันหรือแม้กระทั่งหอมแก้มหรือแม้กระทั่งกอดรักคุณรู้สึกดีคุณรีบส่งความรู้สึกดีๆเหล่านี้ออกไป อย่าส่งสีหน้าท่าทางที่บูดบึ้งเครียด ฉะนั้นหลายครอบครัวเนี่ยบางทีอยู่ที่บ้าน ฟังแต่ข่าวเครียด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  สามีก็เครียด ผู้ชายก็เครียด ผู้หญิงก็เครียด ลูกก็เครียด พอคนเราเครียดเนี่ยเราก็จะส่งแต่คำพูดแย่ๆออกไป ยิ่งส่งคำพูดหรือการกระทำแย่ๆ มันยิ่งทำให้ความอึดอัด ความตึงเครียดในบ้านยิ่งสูงขึ้น ฉะนั้นตกลงกันก่อน สัญญากันก่อนว่าจากวันนี้ไปเราจะส่งแต่พลังบวกออกไปเท่านั้นนะครับ ข้อที่สองเลยนะครับผม ข้อที่สอง ให้ทุกคนมองไปที่เป้าหมายของครอบครัวมากกว่าเป้าหมายของตัวเอง หรือมองแต่ตัวเอง แต่เวลาเราจะพูดหรือจะทำอะไร คิดถึงครอบครัวเราก่อน คิดถึงคนในที่บ้านของเราก่อน มองเป้าหมายของครอบครัวเป็นที่ตั้งนะครับ ข้อที่สามนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ เวลาพูดคุยกันเนี่ย สมมติคุยเรื่องอะไรอ่ะคุยเรื่องข่าวนักการเมือง คุยเรื่องคุณลุงตู่ประยุทธ์ เมื่อไหร่ที่ความคิดมันไม่ มัน มันแตกต่างกันเนี่ย มันจะทำให้คนเราทะเลาะกันเร็วมาก ฉะนั้นไม่ว่าคนในบ้านเราจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกับเรา แตกต่างจากเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องแสดงความเห็นที่คอยตามเขา หรือแสดงความคิดเห็นที่เห็นด้วยครับผมนะครับ อย่าพยายาม พยายามเลี่ยงความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือแสดงความรู้สึกที่แตกต่าง เพราะอะไรครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันคือแค่ความคิดครับ คนเราจะคิด อ่า แฟนเราคิดแบบนี้ เราคิดแบบนี้ มันไม่ได้บอกแฟนเราคิดถูกหรือเราคิดผิด หรือเราคิดถูกหรือแฟนคิดผิด แต่ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ต่างหากที่เป็นความจริงครับ ฉะนั้นบางทีเวลาเราบางทีคนเราทะเลาะกันเพราะว่าความคิดที่มันแตกต่าง แล้วชอบใช้น้ำเสียงที่พูดเหมือนกับว่าเธอนั่นแหละ ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละ คิดผิด เธอนั่นแหละ ไม่รู้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราใช้คำพูดแบบนี้ปุ๊บ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทะเลาะกันแล้วครับ แตกแยกกันเลยครับนะครับ ข้อที่สามต่อเนื่องนะครับผม เวลาคุณรับรู้ข้อมูลหรือเสพข่าวเนี่ย พยายามเสพข้อมูลในช่องเดียวกันนะครับ ความหมายคือเมื่อไหร่คือความคิดที่มันจะไปในแนวทางเดียวกันเนี่ย มันต้องมาจากฐานข้อมูลความคิดเดียวกัน ฉะนั้นถ้าคนหนึ่งเสพข่าว เชียร์นายก อีกคนหนึ่งเสพข่าวนะครับ ชังนายก ชังรัฐบาล สองคนนี้คุยกันยังไงก็ทะเลาะกันนะครับ ฉะนั้นเวลาเราจะรับคู่รับข้อมูลอะไร พยายามรับรู้ข้อมูลในทางเดียวกัน เวลาคุยกันก็จะได้คุยกันรู้เรื่อง คุยกันในทิศทางเดียวกันนะครับ และข้อที่ห้าเลยนะครับผมนะครับ ทุกเช้าตื่นขึ้นมาบอกกับตัวเองทุกวันเลยว่าเราจะสร้างหรือจะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ผมถูกน็อกดาวน์ผมอยู่บ้านมาหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะครับ ฉะนั้นตลอดเกือบสามสิบวันทุกเช้าผมจะคิดเลย เมนูอาหารอร่อยๆที่เราจะทำให้ลูกกับภรรยาเรากินคืออะไร ส่วนภรรยาก็จะคิดเลยครับ เราจะทำขนมอร่อยอร่อยอร่อยให้กับสามีและลูกเราทานนะครับผม หรือผมก็จะช่วยคิดเลยว่าภรรยาติดขัดงานบ้านอะไร เราจะช่วยงานบ้านภรรยาอะไรได้บ้าง ฉะนั้นทุกวันพยายามคิดว่าเราจะทำอะไรดีๆเพื่ออีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับผม กี่ข้อแล้วครับ ห้าข้อแล้วนะครับ อย่าลืมนะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ข้อที่หกเลยครับ เวลาคนเราอยู่ด้วยกันเนาะ ทุกคนล้วนมีข้อเสียนะครับ ทุกคนล้วนมีข้อเสียนะครับ เมื่อทุกคนล้วนมีข้อเสียเนี่ยครับ ถ้าเรามัวแต่นั่งจับจ้องข้อเสียหรือจับผิดของอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ยังไงก็ทะเลาะกันครับ ฉะนั้นที่สำคัญที่สุดคือมองข้ามข้อเสียของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มองข้ามนะครับ เพราะทุกคนล้วนมีข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวคนเดียวกัน ถ้าเรามองมองเห็นแต่ข้อเสียเขาเนี่ย สุดท้ายมันมันคุยกันก็ด่ากันอย่างเดียวอะครับ ฉะนั้นเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ย ทำเป็นหลับตาข้างหนึ่งฮะ มองไม่เห็นข้อเสีย ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบนอนมาก แล้วผมก็สามารถนอนได้ทั้งวันนะครับ ซึ่งผมยังรำคาญตัวเองเลย แต่ความน่ารักที่สุดของภรรยาคือเขามองข้ามข้อเสียของผมนะครับ เขาไม่ว่าอะไรที่ผมบางวันขี้เกียจหรือบางวันนอนดูทีวี นอนดู Netflix ทั้งวัน ฉะนั้นการอยู่ด้วยกันสำคัญมากเลยครับ คือต้องรู้จักให้อภัยกัน ยกโทษกัน และที่สำคัญคือไม่จดจำข้อเสียหรือความผิดของอีกฝั่งหนึ่ง ลองใช้กันดูนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ต่อเนื่องเลย ข้อนี้สำคัญเลยครับ ต้องรู้จักชื่นชมและขอบคุณทุกครั้งที่อีกฝั่งหนึ่งมอบสิ่งดีๆให้กับเรา ทำสิ่งดีๆให้กับเรา ฉะนั้นเวลาคนในครอบครัวเราเขาทำอะไรดีๆให้กับเรา ไม่ว่าจะทำกับข้าว ไม่ว่าจะล้างจาน ทำความสะอาดบ้าน พับซับ เอ่อ พับผ้า ซักเสื้อผ้าให้เรานะครับ จงขอบคุณและชื่นชมเขาอยู่เสมอครับ จงชื่นชมด้วยความจริงใจนะครับ ทำให้เขาง่ายๆเลย ทำยังไงก็ได้ให้เขายิ้มให้ได้ครับ เมื่อไหร่ที่เขายิ้ม เขามีความสุข เราจะอยู่อย่างสงบ จำไว้ง่ายๆเลยนะครับ ข้อที่แปดเลยนะครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย คือเราทำอะไรให้เขาไม่พอใจ คือถ้าเราทำอะไรให้อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจ เขาโกรธ เขาหงุดหงิด ไม่ต้องเถียงเลยครับ แค่แสดงการยอมรับผิดนะครับ หรือกล่าวคำขอโทษ ถึงแม้ว่าบางทีเรากล่าวคำขอโทษก็ออกไปอะ เรารู้สึก เฮ้ย ผิดตรงไหนนี่ ผิดตรงไหนวะเนี่ย ผิดตรงไหนวะเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ผิดนะครับ แต่ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจ เป้าหมายของเราคือเราจะอยู่อย่างสงบกับเขา ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ถ้าถ้าเราพูดขอบถ้าเราพูดขอโทษและยอมรับนะครับ แล้วปัญหามันจบ ผมแนะนำเลยทำไปเถอะครับ เราจะอยู่อย่างมีความสุขขึ้นนะครับ ข้อที่เก้านะครับ พยายามหากิจกรรมที่ทุกคนทำร่วมกันได้อย่างสนุกอะนะครับ ก็พยายามลองครูกันนะ ลองคุยกันนะครับ ว่าเราทำอะไรร่วมกันแล้วเรามีความสุขบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เล่นวิดีโอเกม เล่นเกมออนไลน์ไหม หรือบอร์ดเกมไหม หรืออ่านหนังสือดีๆร่วมกันนะครับ หรือดูซีรีส์เรื่องที่เราชอบเหมือนกันนะครับ พยายามหาจุดเชื่อมที่เราทุกทั้งคนเนี่ยอยู่ร่วมกันแล้วโอเคอะ ใช้เวลาที่มีความสุขร่วมกันได้นะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สิบครับ ทำมาทั้งหมดเก้าข้อแล้ว ข้อที่สิบสำคัญมากเลยครับ ทุกคนล้วนมีความเป็นตัวของตัวเอง ฉะนั้นพื้นที่และเวลาส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญครับ ฉะนั้นต้องรู้จักให้พื้นที่ส่วนตัว ให้เวลาส่วนตัว ถ้าแฟนเราหรือคนที่เรารักเขาจะไปหมกอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวครึ่งวัน ก็ ก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละครับ ให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวในการใช้เวลากับตัวเองนะครับผม ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปสนใจเขาหรือใส่ใจทุกเรื่องในชีวิตของเขานะครับ ให้เวลากับเขาด้วยนะครับ ฉะนั้นนี่คือสิบข้อจำได้ไหมครับว่ามีข้ออะไรบ้าง แต่ผมฝากเลยนะครับว่าสิบข้อนี้เอามาจากประสบการณ์จริงชีวิตจริง แล้วลองทำมาแล้วมัน work มากเลยครับ ตลอดเดือนหนึ่งผมก็ยังไม่ทะเลาะกับแฟน ก็ยังอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ฉะนั้นในสถานการณ์ Covid-19 ทุกคนจะอยู่ร่วมกับคนที่คุณรักได้อย่างมีความสุขทุกๆวันนะครับ เราจะได้มีพลังเอาไปสร้างสรรค์การทำงานต่อไปหลังจากพ้นวิกฤตนี้นะครับ ฉะนั้นไม่ทราบว่าฟังแล้วชอบไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ที่สำคัญนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ของคุณจะเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อีกไม่กี่วันนี้เราจะมีเว็บไซต์ training ออนไลน์นะครับ ฉะนั้นองค์กรในพนักงานคนไหนอยากจะพัฒนาตัวเอง รบกวนติดตามด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนและขอให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ